สวัสดีครับปอปอกับบ่าวเทินสายเพนียดคือเก่าครับผม ครับมื้อนี้ก็มา เอาลูกนกมาผูกขาครับมื้อนี้ ครับลูกนกลูกผสมเองครับตัวนี้ครับ มาผูกขาครับลูกโทนครับ ครับ ลูกโทนครับลูกนก แล้วก็มาหัด ผูกขาครับพึ่งผูกครับ ผูกขา หมื่นในจังน้อยครับผม ปอกขาสีเขียวครับตัวนี้ ปอกขาสีเขียวครับ ปอกขาสีเขียวครับตัวนี้ เป็น ของผมเองครับปอกขากับบ่าวเทินศูนย์หนึ่งครับตัวนี้ครับ ครับนกใหญ่ดีครับลูกโทนตัวเดียวครับตัวนี้ครับ จับออกมาครับผมจับออกจากไอ้ แม่นกเขาแขกครับปล่อยให้จุดใหญ่ครับ จากสีเป็นยังไงครับผมนี่ เพิ่งได้ ตัวแรกครับ ปอกขา บ่าวเทินศูนย์หนึ่งครับบ่าวเทินศูนย์หนึ่งสีเขียวแล้วครับ ครับกำลังหัดเพาะครับ <laughs> แต่การเล่นนกเพนียดคือเก่าแล้วครับผมนกดิ้นก็มีนกเพนียดก็มีครับเล่นสับเปลี่ยนกันครับ สับเปลี่ยนกันลูกนกครับ ครับนกที่เอามากับจันลิ้นอีสานลานดินนะครับผมครับผมเอาเขาเทียบครับอยู่ข้างหลังนี่ครับผม ครับ นี่ครับบักแสนแสบครับตัวนี้ อันนี้แสนแสบครับ แม่เนี้ยมาจากอาจารย์ลิ้นครับอีสานลานดินครับผมเทียบกุ้งใหญ่ด้วยครับผม เอาเทียบกันไว้ครับเทียบตั้งแต่มือ มือที่สองครับเอามามือที่สองผมก็ไม่เฮ็ดกุ้งแล้วก็เทียบไปครับ เทียบนกไว้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาไปต่อครับผม ค่อยมีเวลาไปต่อครับนกเพนียดก็อยู่คือเก่าแหละครับผมฮันนี่ครับตัวเก่า เพนียดก็แบ่งเพิ่นไปเบิดแล้วครับผมเหลือฮันนี่ตัวเดียวแล้วครับนกตัวหลักครับ ตัวหลักเหลือฮันนี่ตัวเดียวครับ ก็เลยสิลองผสมเบิ่งครับผมผสมใบเหรียญเองครับ ลูกนกครับ จะมาผูกขาไว้ จากสิเป็นจั่งใดครับ <laughs> ตามจินตนาการของเราครับผมพ่อแม่เขาเขาก็จินตนาการออกมาว่าเขาสิเล่นจั่งใดครับ ก็ลอง ผสมเบิ่งครับอันนี้เพิ่งได้ ได้คอกแรกครับ มาลองเบิ่งมาลองผสมเบิ่งมันก็ ผสมยากพอสมควรอยู่ครับผมเพื่อสิได้สมพอไอ้นกดินเพิ่น ราคาแพงครับผม ผมมาลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ยากอยู่ครับผมเพื่อสิเข้าคู่ได้ เพื่อเขาสิไข่ครับ ไข่แล้วบางเทื่อเขาก็บ่ฟักครับบางเทื่อก็ ทำให้มือปืนฟักบางเทื่อมือปืนก็บ่ฟักครับคันบ่เก่งอีหลีครับผม มือปืนอาจารย์ดินเพิ่นก็ให้มาสองคู่ครับมือปืน ครับนกเขาแขกแหละครับผม เอามาไว้ฟักลูกนกครับ ไว้ฟักไข่นก ครับ ลองหัดผสมมือครับ ในชุดแรกได้ลูกโทนครับผมแต่ยังพ่อแม่ ของอาจารย์ลิ้นแถวมากอะกำลังเข้าคู่ครับกำลังเทียบเข้าคู่ครับผม เทียบกันไหลก่อนครับผม ไหวครับ สมยากเติบอยู่ครับ ครับปอกขากะคือเก่าครับ กำลังหัดเฮ็ดครับ กำลังหัดเฮ็ดศูนย์หนึ่งถึง สิบครับผม กำลังหัดเฮ็ดสิบห่วงครับ ห่วงขา สมบูรณ์ดีครับผมลูกนก สมบูรณ์ดีครับผม เดี๋ยวสิไปเอา พอนกครับเดี๋ยวพอนกมาให้เบิ่งครับผม อันนี้พอนกครับผม พอนกครับ ให้คอครับ นี่ลูก ฟังเสียงคู่พอพอนกครับ อันนี้พ่อนกครับอันนี้ลูกครับ อันนี้ลูกอันนี้พ่อครับ นี่ปอนกครับตัวนี้ ครับอันนี้แสนแสบครับทางหลังนี่ครับแสนแสบ ครับ สุดท้ายครับตัวนี้ผมตั้งชื่อสุดท้ายครับ ตัวแม่ผมปล่อยครับตัวแม่ปล่อยครับแต่ว่าตัวผู้ผูกผูกขาครับตัวนี้ ครับปอนกครับ ครับ ครับอันนี้อันนี้พ่อนกครับ พ่อนกครับตัวนี้ ครับเมื่อกี้พ่อนกครับผม อันนี้ก็ อันนี้บักแสนแสบครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเป็นพอพันธุ์ครับตัวนี้ ยังไม่เคยได้ลูกครับผมเอามาเทียบไปครับ เสียงบักแสนแสบครับตัวนี้ ครับ ครับเสียงคู่ครับบักแสนแสบครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็คือเอาลูกนกครับลูกนกมาให้เบิ่งครับ แต่ผมไปสิเฮ็ดนก ระเนียดน้ำนกเฮ็ดนกดินนะครับอันนี้เตรียมนกดินก่อนครับ ได้ลูก ตัวหนึ่งครับแม่นั่นแล้วก็ตัวพ่อที่ว่าเอาให้เบิ่งเมื่อกี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมจะได้ก็ ฝากติดตามบ่าวเทินสายเพนียด ครับผมสวัสดีครับ